นี่คือ LUFFY GEAR 5 ที่ผมใช้เวลาฟาร์มไม่ถึงอาทิตย์ครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปการแชร์ trick เล็กๆ น้อยๆนะครับสำหรับมือใหม่ที่อยากได้ Monkey D. LUFFY GEAR 5 นะครับ มันไม่ยากอย่างที่คุณคิดครับ จะเป็นยังไงไปดูกัน ข้อแรกครับ โค้ดครับ โค้ดในเกมเกมนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากครับ ถ้าเราไม่มีโค้ดเนี่ย เราจะฟาร์มได้ยากมากครับ ในการปั้นเลเวลผ่านด่านแต่ละด่านนะครับ แล้วสิ่งที่เราได้จากโค้ดครับ มันจะสำคัญทุกอย่างเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น drop คูณ 2 EXP คูณ 2 Gold คูณ 2 ที่สำคัญเป็นอย่างแรกก็คือ drop คูณ 2 ครับ drop คูณ 2 มันจะทำให้เราได้การ์ดของแต่ละด่านเพิ่มขึ้นครับ ซึ่งการ์ดของแต่ละด่านเนี่ย มันค่อนข้างสำคัญจริงๆในการอัพเลือด อัพพลังการโจมตีต่างๆ นานาครับ ซึ่งโค้ดพวกเนี้ยเราสามารถหาได้จากเว็บหรือไม่ก็กระดานใน map เลยครับ ข้อที่ 2 ครับ ตัวละครครับ ตัวละครในเกมเกมนี้ค่อนข้างสำคัญนะครับ แต่ละตัวละครจะมี skill ที่ค่อนข้างแตกต่างกันไปนะครับนะยิ่งตัวละครแบบราคาแพง skill ก็ยิ่งดี อันนี้ไม่ถูกเสมอไปนะครับ คือมันมีบางตัวที่แบบตัวละครแบบราคา 800 อย่างเงี้ย skill ดีกว่าราคา 1,600 มันก็มี อันนี้มันมีอยู่แล้วครับ อันนี้ไม่รู้ว่ามีที่ไหนแนะนำหรือเปล่านะ จากที่ผมไปดูในเว็บ เอาจากข้อมูลหลายๆเว็บอะมารวมกันนะครับนะ ตัวละครที่ค่อนข้างดีที่แต่ละเว็บมันแนะนำนะ อันนี้อยู่ใน tier S ที่แบบเห็นไอตัวเนี้ยมันอยู่ในทุกๆเว็บเลยนั่นก็คือมิโมรุครับ แล้วก็ไอตัวปานสายฟ้าจากดาบพิฆาตอสูรไอตัวแม่มดใส่หมวกสีแดงอะตัวอะไรอันนั้นไม่รู้จักเหมือนกัน แล้วก็อีกตัวครับ เป็นจีนอสไอตัวนี้ก็ดีครับจีนอสแล้วก็บาทหลวงผมขาวไอ้นี้ตัวอะไรไม่รู้แต่ราคาถูกมาก 800 แถม skill ดีอีกต่างหาก ข้อที่ 3 ครับ อย่าลงดันคนเดียว ใช่แล้วครับ คือเกมเนี้ย เวลาในการลงดันเนี่ย มันค่อนข้างใช้เวลานานนะครับ ถ้าตัวละครเราไม่ดีพอ พลังโจมตีไม่ดีพอการ์ดไม่ดีพอนะครับ มันค่อนข้างเสียเวลาในการลงดันใช้ประมาณแบบ 10-15 นาที ซึ่งผมแนะนำให้หาเพื่อนที่เลเวลสูงๆมาช่วยแบกดีกว่านะครับ เพราะว่ามันจะไม่เสียเวลาของโค้ดที่เราใส่ไปอย่างเงี้ย อย่างเช่นเราใส่โค้ด1โค้ดเราได้ EXP 30 นาที เราลงดันไป อันนี้เราลงดันคนเดียวนะ ลงดันไป1รอบ เราก็เสียเวลาไป 10 นาทีแล้วครับ คือโค้ช1โค้ชเราสามารถลงดันได้แค่ 3 รอบเท่านั้นเอง ถ้าเราลงดันคนเดียวนะ ซึ่งผมแนะนำดีกว่าว่าหาเพื่อนมาช่วยแบก แบบนั้นน่าจะโอเคกว่า ถ้าเพื่อนมาช่วยแบกจะใช้เวลาไม่ถึง 5 นาที ก็คือเราสามารถประหยัดเวลาไปได้ และสามารถ boost level ไปได้เยอะพอสมควรเลยครับ นะ ข้อที่ 4 ครับ การ์ดครับ การ์ดเกมเกมนี้ค่อนข้างสำคัญนะครับ ถ้าเราไม่มีการ์ดเลยมันจะทำให้เราผ่านด่านยากขึ้น ยิ่งตัวละครเราเลเวลสูงๆการ์ดเราก็จะยิ่งเวลสูงตามนะครับ สังเกตจากการ์ดผมที่มีได้ อันนี้ผมมีแค่ 4 การ์ดนะ ซึ่งใช้จริงๆแค่ 3 การ์ด การ์ดไหนที่เราไม่ใช้แบบพลังโจมตีแบบ stat ที่มันน้อยกว่า จริงๆเราควรขายไปครับ แล้วก็เอาเงินไปอัพ เวลของการ์ดแบบนั้นดีกว่านะครับนะ การ์ดหาได้จากไหนบ้าง ลงดันเราจะได้การ์ดครับ แล้วก็อย่างที่2ครับ อันนี้ผมแนะนำนะสำหรับคนที่ขี้เกียจแบบไม่เหี้ยเบื่อลงดันและ เราไปลง Time Challenge ดีกว่าครับ Time Challenge เนี่ยมันจะมีเวลา 10 นาทีให้เราฆ่าตัวก๊อปอะไรต่างๆ นานานะครับ เมื่อจบรอบแล้วเราจะได้การ์ดมา ซึ่งการ์ดนั้นก็ดีนะ มันเท่ากับแบบที่เราเลเวลนั้นเลยอะสมมติผมเลเวล 91 แล้วผมไปลง Time Challenge อย่างเงี้ย การ์ดที่ผมจะได้ก็คือเลเวล 91 เผลอๆได้การ์ดส้มด้วยนั่นไม่ต้องไปคอยลุ้นกับ dungeon ด้วยไงว่าเราจะได้การ์ดอะไรนะครับนะ อันนี้ผมน่าจะมั่วแหละ แต่ยังไงก็แนะนำครับ ข้อ 5 ครับ อย่าลง raid เมื่อเราเลเวลน้อย ใช่แล้วครับ เมื่อเราเลเวลน้อย damage ที่เราจะทำกับบอสเนี่ย มันจะน้อยมาก ซึ่งมันจะเสียเวลาในการตีบอสนะครับ คือต่อให้เราตีบอสเยอะแค่ไหน ถ้า damage มันน้อยนะครับ ของรางวัลที่มันจะ drop จากบอสเนี่ยมันก็น้อยบ้าง เอ้ย น้อยมากนะครับ สมมติผมเวล 20 อย่างเงี้ย แล้วผมไปตีบอส เหรียญโทเค็นที่ผมจะได้ก็คือ สมมตินะ อันนี้ 3 เหรียญอย่างเงี้ย 4 เหรียญอย่างเงี้ย ซึ่งเหรียญแบบพวกนี้มันขึ้นกับ damage ที่เราทำได้นะครับ เนี่ยตอนนี้ผมเลเวล 91 damage ที่ผมทำได้ก็ 20 ล้าน 30 ล้าน ของรางวัลที่ผมได้ก็แค่ 20 22 23 ชิ้นอย่างเงี้ย ซึ่งตกแต่ละรอบมันก็แค่ 50 เองครับ มันไม่ได้เยอะเลย ถ้าเราเลเวลน้อยอ่ะ มันค่อนข้างเสียเวลา ฉะนั้นจึงแนะนำให้ ให้ไปลง dungeon เก็บเลเวลก่อนดีกว่านะครับนะ เวลสัก 60-70 อย่างเงี้ยมาลงก็ดีแล้วเราก็ได้เหรียญแล้ว โอเค ข้อที่ 7 ครับ การลง raid ครับ การลง raid จะเริ่มต้นทุกๆชั่วโมงครับ แล้วก็จะปิดใน 10 นาทีนะครับ ฉะนั้นจะมีเวลาแค่ 10 นาทีในการลง raid เท่านั้นนะครับ ถ้าเรามาไม่ถึง 10 นาทีเนี่ย ไม่ภายใน 10 นาที เราก็ต้องรอชั่วโมงใหม่นะครับ การลง raid แต่ละ raid นะครับ มันจะมีของ drop ที่ต่างกันนะ อันนี้ผมลง บอสลูฟี่ ผมก็จะได้ของจาก บอสลูฟี่ มีโอกาสที่จะ drop LUFFY GEAR 5 ด้วยนะครับ สมมติผมลงบอสไททันอย่างเงี้ย ผมก็จะได้ของรางวัลจาก บอสไททันนะครับนะ ซึ่งของรางวัลแต่ละอย่าง accessory อย่างเงี้ยมันจะต่างกันไป แต่ raid coin เนี่ย มันจะได้เท่ากันหมดนะครับ ฉะนั้นไม่ว่าจะเป็น raid บอสตัวไหนยังไง raid coin มันก็จะเหมือนกันนะครับ แล้วก็ การ AFK นะครับ ถ้าเราแบบเบื่อๆไอ้เหี้ยกูขี้เกียจเล่นแล้วอย่างเงี้ย ก็คือเราสามารถไป AFK แล้วก็ทำอย่างอื่นดูเฟซดู YouTube อย่างเงี้ยได้ครับ การ AFK นะครับ ทุกๆ 5 นาทีครับ มันจะ drop 2 เหรียญแล้วก็ drop gold เท่าไหร่ไม่รู้นะ อันนี้ผมไม่รู้ว่าทุกคนเหมือนกันหรือเปล่า แต่มันจะ drop gold ด้วยนะครับ เราสามารถเปลี่ยนเป็นให้มัน drop เหรียญก็ได้ drop เพชรก็ได้นะครับ วิธีนี้เป็นสำหรับคนที่ขี้เกียจเล่น อันนี้ผมก็ทำนะ ผมแบบไอ้เหี้ยกูเบื่อแล้วไอ้สัตว์กูเล่นมา และนี่ก็เป็น trick เล็กๆน้อยๆนะครับ จากผมนะครับ ก็คือการที่เราจะได้เจ้า LUFFY GEAR 5 หรือตัวละครอื่นๆ ใน raid เนี่ยมันไม่ยากเลยครับ มันแค่ต้องใช้เวลาและความอดทนนะครับ เพราะว่าการลงดันแต่ละรอบเนี่ยมันไม่ได้เยอะเท่าไหร่อ่ะ เนี่ยผมเวล 90 แล้วนะ ผมยังได้แค่ 50 เหรียญอย่างเงี้ย ก็คือมันต้องทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนกว่าเราจะได้ครับ ซึ่งมันต้องใช้เวลามากพอสมควร เห็นบนหัวผมปะมันมีไอ้ Sun God ด้วย อันนั้นก็คือผมลง raid ไป 50 รอบ จริงๆ น่าจะเลย 50 รอบแล้วแหละ <laughs> เอาละครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เอาล่ะ คลิปนี้เราก็เจอกันแค่นี้เนาะ ขอให้ทุกท่านฟาร์มอย่างมีความสุขครับ เจอกันคลิปหน้าครับ
Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota och pushar på och smeker när motståndet vi leker. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota och Springer runt och creepar och motståndet vi slipar. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota och pushar på och smeker med motståndet vi leker. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota och springer runt och creepar och motståndet vi slipar. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota och pushar på och smeker med motståndet vi leker. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota och springer runt och creepar och motståndet vi slipar.